มาตามสไตล์ผมมาเช็คไฟกัน ไฟหัวเทียนมา ก็มาดูวัดกำลังอัดสิ วัดกำลังอัดนะครับ เครื่องมือมีมันรื้อไม่เยอะวัดกำลังอัดนะครับบิดคันเร่งสุดสตาร์ทนะ ก็น่าจะเห็นนะครับ
ไม่ได้
ก็เหมือนที่ผมวิเคราะห์ไว้ตอนแรกแหละผมสตาร์ทดูแล้วมันเหมือนไม่มีกำลังอัด ก็
นั่งไปนั่งมา
ตามตัวเลขนะ
แม่ไส้กรอกมันมีสารก่อมะเร็ง
ก็เดี๋ยวเสนอราคา
บอกอ้าว
หรือตรวจสอบต่อไป
เลยหนูไม่กินใช่ไหมไม่กินใช่ไหมเนี่ยวะ
ว่าลูกค้าจะให้รื้อหรือเปล่า
เอ้ยมึงแบบไป
เนี่ยไม่ต้องงมไม่ต้องเดา ตัวเลขไม่หลอกนะครับ
ผมไม่กล้ากินแล้วอะความบอกกดี กดี
ปลาต้องโกจิ้มนมข้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่สุดยอด
อีกทีอีกที แรงอัดเท่านี้สตาร์ทให้ตายนะครับ
บอกแกแล้ว
ไม่ติดหรอก
ลงมาสาม